สวัสดีค่ะอาวุโสทุกท่าน วันนี้ผู้น้อยกราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าเบื้องบน ขอน้อมนำ หนังสือ เรื่องหลักธรรมพื้นฐาน ตอนที่สาม บทที่ห้า การขอรับวิถีธรรม คือรับอะไร สงบจิตใจแล้ว พิจารณาดูจักรวาลที่เราดำรงอยู่นี้ พวกเรามักจะสรรเสริญถึงความมหัศจรรย์ของพระผู้สร้าง โลกธรรมชาตินั้นมีทั้งเรื่องราวและสรรพสิ่งมากมายนับไม่ถ้วน กำลังหมุนเวียนอยู่ในเวลาเดียวกันตลอดเวลา และทั้งหมดทั้งมวลนี้กลับมีความสอดคล้องกันอย่างยิ่ง สัจธรรมในตัวเรานี้ก็ไม่ใช่เป็นเช่นนี้หรอกหรือ ทุกเวลาทุกนาทีในตัวเรามีปฏิกิริยาทางชีวภาพ และกายภาพต่างๆที่นับไม่ถ้วน เกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน คุณประโยชน์อันแยบยลแห่งธรรมมีอยู่ทั่วตัวเราไม่ต้องเรียนรู้ ไม่ต้องคิดพิจารณา แม้จะมีปฏิกิริยาเป็นพันเป็นหมื่น แต่เมื่อประกอบกันขึ้นมา ก็คือตัวเรา ทุกอย่างมีหลักมีเกณฑ์ไม่สับสน เป็นไปตามธรรมชาติ ธรรมะอยู่ในตัวเรา ใช้ได้อย่างไม่ติดขัด อยู่ที่ตาการมองเห็น อยู่ที่หูก็ฟังได้ยิน อยู่ที่ปากก็พูดได้ อยู่ที่จมูกก็ดมกลิ่นได้ อยู่ที่ร่างกายก็เคลื่อนขยับทำงานได้ นี่ก็คือคุณประโยชน์อันแยบยลแห่งธรรมที่อยู่ในตัวเรา ดังนั้นพวกเราได้เข้าใจแล้วว่า ธรรมะไม่เพียงควบคุมฟ้าดินสรรพสิ่ง ยังควบคุมตัวเราอีกด้วย ผู้ควบคุมสูงสุด ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของจักรวาล กับผู้ควบคุมตัวเรานั้น ไม่มีอะไรที่ต่างกัน องค์ธาตุแห่งธรรมไร้รูปลักษณ์ ซึ่งตาเนื้อของเราไม่อาจมองเห็น มือไม่อาจจับต้องได้ แต่ทุกเวลากลับสำแดงคุณประโยชน์อันแยบยล อีกทั้งยังคล้อยตามกาลเวลาและสภาพแวดล้อม แล้วพัฒนาเป็นภาษา ตัวหนังสือ คัมภีร์ ตลอดจนสร้างอารยธรรมที่นำความผาสุกให้แก่มนุษยชาติ นี่คือบทบาทของปรีชาญาณและสัญชาตญาณของพวกเรา คนทั่วไปไม่รู้ว่าธรรมะนั้นอยู่ในองค์ธาตุและคุณประโยชน์อันแยบยลของตัวเรา ได้แต่เพียงรู้อย่างคร่าวๆถึงการดำรงอยู่ของธรรมะ แล้วใช้คำว่าวิญญาณ เป็นชื่อเรียกแทน ซึ่งเราเรียกกันว่าจิตญาณเดิมแห่งองค์ธรรมมารดา เป็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับ และไม่สูญสลาย พวกเราก็เรียกขานว่าตัวจริง ตัวจริงนี้เพียบพร้อมสมบูรณ์ที่สุด สว่างที่สุด และดีงามพร้อมที่สุด เป็นอมตะนิรันดร เวลานี้พวกเราลองดูร่างกายที่เป็นรูปลักษณ์ มองเห็นได้จับต้องได้ เป็นตัวแทนเราได้ไหม นำเอารูปถ่ายของคนคนหนึ่งที่ผ่านมาในแต่ละช่วงของชีวิตมาเปรียบเทียบดู เราจะรู้ว่าลักษณะใบหน้านั้นมีการเปลี่ยนแปลงตลอด โดยทั่วไปพวกเรามักจะเคยชินกับการรู้จักคนโดยลักษณะของใบหน้า แต่ลักษณะใบหน้าไม่อาจคงรูปเดิมได้ตลอดไป แขนขาและลำตัวก็ไม่ใช่ตัวจริง บางคนโชคร้าย เสียแขนหรือขาไปข้างหนึ่ง แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ ส่วนอวัยวะภายในของเราล่ะ ในปัจจุบันวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าถึงขั้นสามารถนำหัวใจของสัตว์ปลูกถ่ายเข้าไปในร่างกายคนได้สำเร็จ และด้วยเหตุนี้เราไม่อาจกล่าวได้หรอกว่า คนคนนั้นไม่ใช่ตัวเขาเองแล้ว แม้แต่เซลล์สมองในศีรษะก็เริ่มตาย ลดจำนวนลง และเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เกิดแล้ว ดังนั้นกายเนื้อที่มีรูปลักษณ์เป็นเพียงเครื่องมืออย่างหนึ่งของตัวจริงเท่านั้น ถึงแม้ว่ากายเนื้อดูไปแล้วเหมือนกับของจริง แต่กลับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพียงไม่กี่สิบปีก็กลายเป็นดินกองหนึ่ง เพราะกายนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งนิรันดร์ เราจึงเรียกว่าตัวปลอม หลังจากได้เข้าถึงตัวจริงและตัวปลอมแล้ว พวกเราก็จะเข้าใจได้ว่าทำไมต้องขอรับวิถีธรรมด้วย วันนี้พวกเราโชคดีอย่างยิ่ง ได้มีโอกาสขอรับมหาธรรมฟ้าปางก่อน สิ่งที่ได้รับคือไตรรัตน์ ไตรรัตน์นั้นง่ายต่อการเข้าใจ แต่ก็มีความหมายกว้างไกลและลึกซึ้งอย่างยิ่ง เนื้อหานั้นจะมีการอธิบายอย่างละเอียดในตอนขอรับวิถีธรรม โดยขอกล่าวคร่าวๆ สองประการ ประการแรก การขอรับวิถีธรรม ก็คือการชี้ตรงถึงตัวจริงที่เป็นนิรันดร์ และก็เป็นการโน้มนำให้บังเกิดจิตดีงาม ธรรมญาณเดิมปรากฏ ในปัจจุบัน อริยธรรมทางวัตถุเจริญก้าวหน้ากว่าอริยธรรมทางด้านจิตใจ หากหลงลืมตัวจริง ชีวิตก็ไม่ต่างอะไรกับซากศพที่เดินได้ หากยึดตัวปลอมเป็นตัวจริง ยิ่งทำให้พวกเรามืดบอด พึงพอใจในตัวปลอม แล้วทำเรื่องราวที่เป็นโทษต่อตนเองและผู้อื่น สร้างเคราะห์ภัยให้กับตนเอง ทั้งยามที่มีชีวิตอยู่ และหลังจากที่ตายไปแล้ว ดังนั้น การขอรับวิถีธรรม จึงเป็นการโน้มนำให้จิตใจดีงาม มโนธรรมที่มีอยู่ในตัวเราสำแดงออกมา ตัวจริงและตัวปลอม ปรับประสานกันได้อย่างดี ทำให้ชีวิตของพวกเราไม่ว่าอยู่หรือตาย ล้วนสงบสุข ชื่นบาน อิสระ คุ้มค่า และมีความหมาย ประการที่สอง การขอรับวิถีธรรม ก็คือการเปิดประตูกลางในตัวเรา และเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ประตูแห่งมโนธรรม ประตูแห่งปัญญา ประตูแห่งเมตตา ประตูนี้สำคัญอย่างยิ่ง เวลาที่เราจะออกจากบ้านหลังหนึ่ง ก็ออกทางประตูใหญ่ แต่ถ้าประตูนี้เปิดออกไม่ได้ ต้องกระโดดออกทางหน้าต่างหรือระเบียง ตอนนี้ก็อาจจะตกลงมาแข้งขาหักได้ กายเนื้อของเราเหมือนกับบ้านหลังหนึ่ง จิตญาณตัวจริงก็เหมือนกับเจ้าของบ้าน เมื่อถึงวันหนึ่งกายเนื้อต้องสูญสลาย จิตญาณตัวจริงไม่อาจออกทางประตูกลางนี้ได้ ถูกบังคับให้ออกทางประตูข้างอื่น ความหวาดกลัว ความกระวนกระวายนี้ก็ไม่อาจเปรียบเปรยได้ นี่ก็จะทำให้ทุกข์ทรมานและไม่สงบสุขหลังจากตายไป ดังนั้นพวกเราจะเห็นได้ว่าคนส่วนใหญ่เมื่อใกล้ตาย ร่างกายจะเกิดการเกร็ง หวาดกลัว ขาดที่พึ่งพิงและกระวนกระวาย การขอรับวิถีธรรม ก็คือการเปิดประตูกลางของพวกเราที่เข้ามาเมื่อเกิด และออกไปเมื่อตาย และก็คือหนทางขึ้นสู่ฟ้า ดังนั้นวันนี้พวกเราโชคดีที่ได้รับวิถีธรรม ได้รับไตรรัตน์ เปิดประตูกลางที่จิตญาณสื่อตรงกับฟ้า สามารถทำให้พวกเราค้นหาตัวจริงกลับคืนมา เมื่อได้รู้จักธรรมะในตน ก็จะอาศัยจิตดีงาม เป็นบรรทัดฐานในการปฏิบัติต่อผู้คนอื่น และจัดการเรื่องราวทำให้ชีวิตยิ่งมีคุณค่า และคลี่คลายปัญหาใหญ่แห่งการเกิดตาย ได้รับหลักประกันแห่งการล่วงพ้นเกิดตาย หลังจากสิ้นบุญไป ก็กลับคืนสู่บ้านเดิมของเรา หรือที่เรียกกันว่ากลับบ้านเก่า ดังนั้นมหาธรรมฟ้าปางก่อน ก็คือหนทางกลับคืนสู่ฟ้าเบื้องบน ความล้ำค่าของมหาธรรมฟ้าปางก่อน ก็คือการเบิกหนึ่งจุดที่หมื่นพันคัมภีร์มิอาจเปรียบปาน จุดนี้เปิดญาณทวารอันเป็นประตูกลาง และประตูพุทธะ สามารถก้าวเดียวล่วงพ้นโดยตรงสู่แดนสวง และก็คือการเข้าสู่วิถีแห่งชีวิตนิรันดร์ จุดนี้ล้ำค่าสูงส่ง เหนือกว่าพระสูตรคัมภีร์ เหนือกว่าฟ้าดิน ความล้ำค่าของหนึ่งจุดนี้ เป็นอาจารย์ของคัมภีร์ทั้งปวง เป็นเจ้าแห่งสรรพธรรม เป็นมารดาแห่งเหล่าพุทธาและฟ้าดิน ดังนั้นจึงกล่าวว่าล่วงพ้นเกิดตายก็คือได้รับชีวิตนิรันดร์ เป็นมหาธรรมฟ้าปางก่อนที่ไม่ดับสูญ นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนมีอยู่แล้ว และเป็นหนทางที่ต้องกลับคืนสู่ฟ้าเบื้องบน บทที่หก การรับวิถีธรรมมีประโยชน์ต่อเราอย่างไร วันนี้เราทั้งหลายยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสได้รับวิถีธรรม ได้เปิดประตูแห่งจิตมโนธรรมสำนึก ประตูแห่งปัญญา ประตูตรงสู่ฟ้าเบื้องบน นี่ก็คือก้าวแรก ความล้ำค่าของวิถีธรรมนี้ ยังนำมาซึ่งบุญวาสนาและความผาสุกตลอดชีวิตเรา หนึ่ง พ้นทุกข์ได้ ชีวิตคนในโลกนี้ต้องประสบความทุกข์กังวลต่างๆ เมื่อสืบสาวถึงต้นสายปลายเหตุนั้น ล้วนมาจากการหลงลืมตัวจริงไป การรับวิถีธรรมนั้น ก่อนอื่นก็เพื่อให้พวกเรารู้ว่าทุกคนล้วนมีธรรมะอยู่ในกายตน ค้นพบตัวจริงอันเป็นจริงที่สุด ประเสริฐที่สุด ดีงามที่สุด เพียบพร้อม สมบูรณ์ เป็นอมตะ ตลอดกาล ซึ่งเดิมมีอยู่แล้วในตัวเรา ในชีวิตประจำวัน วาจาและการกระทำแสดงออกมาจากตัวจริง ทุกอากัปกิริยาก็จะสอดคล้องกับหลักธรรม จิตดำรงอยู่ในสภาวะอันสมบูรณ์ที่สุด ก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากคนรอบข้าง และสิ่งต่างๆรอบตัว ใจเราจึงไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นร้อนในผลได้ผลเสีย จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ในเมื่อสภาวะจิตของเราได้ยกระดับขึ้น ก็จะไม่มีการตอบสนองกับสิ่งชั่วร้าย และไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงสภาพภายนอกได้ ยังสามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต พบความเป็นสิริมงคล รอดพ้นจากเคราะห์ภัย มุ่งสู่ทางสว่าง ทำให้เราได้รับความเบิกบานใจ และอิสระเสรีอย่างแท้จริง สอง รอดพ้นภัยพิบัติ นับตั้งแต่มนุษยชาติมีอารยธรรม ความหมายที่แท้จริงของธรรมะ ได้มีการถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่น ชีพจรธรรมได้ดำเนินผ่านดินแดนอารยธรรมที่สำคัญ เช่นประเทศจีน อินเดีย เป็นต้น แต่ทว่าในร้อยกว่าปีที่ผ่านมา มวลมนุษยชาติถูกครอบงำด้วยความทะยานอยากทางวัตถุ ในท่ามกลางความเจริญด้านอารยธรรมทางวัตถุที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำให้จิตใจค่อยๆลุ่มหลงไป ถึงขนาดแข่งขัน การผลิตอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้าง สูงมาฆ่าชีวิตผู้คน ย้อนดูประวัติศาสตร์ มวลมนุษยชาติในหลายพันปีที่ผ่านมา ในระยะเวลาสั้นๆ ไม่กี่ปี เกิดสงครามโลกถึงสองครั้ง สงครามย่อยๆ นับไม่ถ้วน คนบาดเจ็บและล้มตายสุดประมาณ การใช้เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ อย่างเกินควร ก่อให้เกิดการทำลาย บรรยากาศ ชั้นโอโซน และการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลก ความผันแปรของจิตใจคน นำมาซึ่งภัยจากธรรมชาติ และภัยจากมนุษย์อยู่เนืองๆ มวลมนุษยชาติได้สั่งสมมหันตภัยที่ไม่เคยมีมาก่อนให้กับตนเองแล้ว ด้วยเหตุนี้ฟ้าเบื้องบนจึงมีพระมหากรุณาธิคุณ โปรดประทานมหาธรรมลงสู่โลก เพื่อฉุดช่วยสาธุชน คนดี หลังจากรับวิถีธรรมแล้ว พวกเราดำรงใจธรรมไว้ทุกเวลา ปฏิบัติต่อผู้คนด้วยมโนธรรมสำนึก เมื่อประสบเคราะห์ภัยที่เกินกว่าแรงมนุษย์จะช่วยเหลือได้ เพียงใช้ไตรรัตน์ด้วยจิตศรัทธา ย่อมรอดพ้นจากภัยพิบัติได้ ให้เรื่องร้ายกลายเป็นดี เรื่องเช่นนี้มีประจักษ์หลักฐานมากมาย ไม่อาจนำมากล่าวได้หมด สาม ล่วงพ้นเกิดตาย ชีวิตมีทั้งทุกข์และสุข ไม่มีใครสามารถหลีกพ้นจากความทุกข์ต่างๆ เช่นทุกข์ของการแข่งแย่งเพื่อความอยู่รอด ความชรา ความเจ็บป่วย และความตาย ส่วนความสุขความยินดีต่างๆ ของโลกมนุษย์ก็มักจะไม่ยั่งยืน เปลี่ยนแปลงง่ายโดยเฉพาะเมื่อชีวิตสิ้นสุดลง สุดท้ายก็คือความว่างเปล่า ไม่รู้จะไปหนใด ยิ่งทำให้รู้สึกสะท้อน ทอดถอนใจ ผู้มีปัญญานำสิ่งเหล่านี้มาเป็นข้อเตือนใจ จึงถือเอาการล่วงพ้นเกิดตาย และการแสวงหาความหมายที่แท้จริงของชีวิตนิรันดร์เป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิต ในอดีตบำเพ็ญก่อนได้รับทีหลัง ดังนั้นเพื่อแสวงหาการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด คนในอดีตถึงกับทุ่มเททั้งชีวิต เพียรบำเพ็ญปฏิบัติอย่างทุกเข็ญ ก็ยังอยากที่จะสมปรารถนาในการได้พบพระวิสุทธิอาจารย์ บัดนี้มหาธรรมปรกโปรดไปทั่ว ได้รับก่อนบำเพ็ญทีหลัง ในขั้นตอนการรับวิถีธรรม หนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ ผู้มีอนุตตรองค์การ ได้เปิดประตูตรงสู่ฟ้า ได้มอบหลักประกันของการล่วงพ้นเกิดตายให้ก่อน หลังจากที่เราทั้งหลายได้รับวิถีธรรมแล้ว ได้รู้จักตัวจริงของเรา ใช้ตัวจริงเป็นนาย ห่างจากความคิด เหลวไหล เพ้อฝัน เมื่ออยู่ร่วมกันในสังคม ให้ความคิด วาจา และความประพฤติของเรา ล้วนสอดคล้องกับมโนธรรมสำนึกได้ หลังจากสิ้นบุญไป จิตญาณอันเป็นตัวจริง ก็จะคืนสู่มาตุภูมิบ้านเดิม ได้เสวยสุขตลอดกาล สี่ สำเร็จอริยเมธี การรับวิถีธรรมก็คือการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งการสำเร็จเป็นอริยเมธี ขอเพียงพวกเราใช้น้ำแห่งปัญญา เมตตา ความวิสุทธิ์สงบมารดให้ย่อมแตกหน่อ ผลิดอก ออกผลได้ เวลานี้ยุคมืด แห่งลัทธิผลประโยชน์ครอบคลุมไปทั่ว มหาธรรมคือประภาคารอันสว่างไสว การรับวิถีธรรมบำเพ็ญธรรม ไม่เพียงแต่ทำให้พวกเราสามารถทำตนเองให้เป็นคนดีแล้ว ยังทำให้พวกเรามีโอกาสสร้างความดี ให้ทั่วล่าดีพร้อมกันไปด้วย หลังจากรับวิถีธรรมแล้ว ขอเพียงพวกเราดำรงใจธรรม และจิตมโนธรรมสำนึกอยู่ทุกขณะ ในชีวิตประจำวัน ดำเนินปฏิบัติตามหลักสัจธรรมด้วยความจริงใจ ไม่ต้องใส่ใจต่อการได้มาหรือเสียไป และการมีเกียรติหรือถูกเหยียดหยาม พยายามที่จะทำให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างล้วนได้รับคุณประโยชน์ของธรรมะ ทำให้แสงสว่างแห่งธรรมสาดส่องไปทั่ว ตลอดชีวิต ทำสุดความสามารถ วิริยะไม่เกียจคร้าน ขณะมีชีวิตอยู่ ประสบความสำเร็จในอริยกิจ หลังจากกลับคืนสู่ฟ้าเบื้องบนไป ย่อมสำเร็จมรรคผลอริยเมธีได้อย่างแน่นอน ความสูงส่งล้ำค่าของมหาธรรมฟ้าปางก่อน ก็คืออนุตตรธรรมองค์การ ในอนุตตรธรรม อนุตตรธรรมองค์การก็คือพระวิสุทธิอาจารย์แห่งสามภพ หนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ เบิกญาณทวาร เปิดประตูตรง พบพระพุทธา พระนิพพานไม่ได้อยู่นอกกาย ฉันก็อยู่ทั่วทุกที่ นี่คือที่สุดแห่งความสูงส่งล้ำค่า และวิเศษที่สุดของมหาธรรมฟ้าปางก่อน ความสูงส่งล้ำค่าของอนุตตรธรรมองค์การ และหนึ่งจุดชี้อันแยบยลจากพระวิสุทธิอาจารย์แห่งสามภพของมหาธรรมฟ้าปางก่อน ไม่ใช่ได้จากคำพูด ตัวอักษรและเสียง ไม่ใช่ได้รับจากพระสูตรคัมภีร์ทั้งปวง ไม่ใช่ได้รับจากการเทศนาธรรม ไม่ใช่ได้รับจากปัญญา ความฉลาดหรือการเสวนา ไม่ใช่ได้รับจากความรอบรู้มากมาย ความสามารถ และไม่ใช่ได้รับจากความเป็นอัจฉริยะ ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้น ยังอยู่ในการเกิดตาย และยังมีการตอบโต้ ซึ่งไม่สามารถล่วงพ้นเกิดตาย และอยู่เหนือการตอบโต้ได้ ความล้ำค่าของหนึ่งจุดชี้นี้ ก็คือคุณประโยชน์อันแยบยลของมหาธรรมฟ้าปางก่อน นี่ก็คือรู้แจ้งได้เองโดยไม่ต้องสอน ปัญญานี้เป็นปัญญาที่แยบยล ซึ่งเรามีอยู่แล้ว มีมาแต่เกิด และการรับหนึ่งจุดชี้นี้ ก็คือการค้นหาจิตดั้งเดิมของเราที่มีมาก่อน ก่อเกิดฟ้า ดิน คน สรรพสิ่ง สรรพชีวิต ให้กลับมาอีกครั้ง จิตดั้งเดิมก็คือจิตมโนธรรมสำนึก จิตฟ้า ใจธรรม ใจองค์ธรรมมารดานั่นเอง ความแยบยลของมหาธรรมฟ้าปางก่อน แยบยลยิ่งนักจนมิอาจกล่าวได้ รู้ได้โดยไม่ต้องไตร่ตรอง เป็นได้โดยไม่ต้องเรียนรู้ นี่ก็คือปรีชาญาณและสัญชาตญาณที่มีมาตั้งแต่เกิด ไม่ต้องใช้วาจา อักษร เสียง รูปลักษณ์ ไม่ต้องตรึกตรอง ไม่ต้องนึกคิด ไม่ต้องใช้การพูด ฟัง ดู และการกระทำ แต่ก่อเกิดฟ้าดิน คน สรรพสิ่ง สรรพชีวิตได้ เมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ก่อเกิดขึ้นแล้ว ไม่อาจละห่างจากพลานุภาพอันแยบยลของธรรมะได้เลย ดังนั้นจึงเรียกมหาธรรมฟ้าปางก่อนว่า เจ้าแห่งสรรพวิญญาณ หากว่าฟ้าละห่างจากพลานุภาพอันแยบยลของมหาธรรมฟ้าปางก่อนแล้ว ตะวันเดือนจะอับแสง ดวงดาวต่างๆในจักรวาลเกิดความวุ่นวาย ไม่อาจโคจรได้ ไม่มีกลางวัน กลางคืน สภาพอากาศไม่เกิดการหมุนเวียน สรรพสิ่งสรรพชีวิตในโลกไม่อาจดำรงชีวิตอยู่ได้ หากว่าแผ่นดินละห่างจากพลานุภาพอันแยบยลของมหาธรรมฟ้าปางก่อน ธาตุดิน น้ำ ไม้ ไฟ ทอง ไม่อาจเข้ากันได้ ภยันตรายก็จะประดังกันเกิดขึ้น ภูเขาถล่มแผ่นดินทลาย ท้องทะเลจะเหือดแห้ง สรรพสิ่งสรรพชีวิตในโลกก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ หากว่าคนละห่างจากพลานุภาพอันแยบยลของมหาธรรมฟ้าปางก่อน จะเดินก็เดินไม่ได้ ตาก็มองไม่เห็น หูก็ฟังไม่ได้ยิน ปากก็พูดไม่ได้ สรุปคือทั่วทั้งร่างกายไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ เมื่อตายไปแล้วก็เหลือแค่กองกระดูกกองหนึ่ง พลานุภาพอันแยบยลนี้ก็คือความล้ำค่าของมหาธรรมฟ้าปางก่อน แยบยลยิ่งนัก หากเข้าใจอย่างถ่องแท้ในพลานุภาพอันแยบยลของมหาธรรมฟ้าปางก่อน เมื่อได้รับวิถีธรรมแล้ว ต้องประคองรักษาและดำเนินปฏิบัติ นี่ก็คือฟ้าและคนร่วมสมาน ฟ้าและคนเป็นหนึ่งเดียวกัน สัจธรรมไร้คำพูด แยบยลจนไม่อาจเปรียบเปรย ไม่ใช่ตายแล้วจึงเป็นพุทธะ พึงเข้าใจว่าขณะนี้ก็เป็นพุทธะอยู่แล้ว จึงเรียกว่า ตถาตาพุทธะณขณะจิตนั้น นี่เป็นคุณประโยชน์ของการได้รับและบำเพ็ญมหาฟ้าปางก่อน บทที่เจ็ด ต้องพร้อมด้วยเงื่อนไขใดจึงสามารถกราบขอรับวิถีธรรมได้ ในเมื่อการกราบขอรับวิถีธรรมสามารถบังเกิดคุณประโยชน์ให้กับเราได้ตลอดชีวิต วันนี้พวกเราได้มีโอกาสรับวิถีธรรมได้ง่ายนั้นเกินไปหรือไม่ จริงๆแล้วพวกเราสามารถได้รับมหาธรรมฟ้าปางก่อนนั้น ก่อนอื่นต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณฟ้าเบื้องบนที่ประทานมหาธรรมปกโปรดสู่โลก ซึ่งตั้งแต่โบราณกาลมาไม่แพร่งพรายให้โดยง่าย ให้พวกเราได้มีโอกาสรับรู้หนทางกลับคืนสู่ฟ้า อีกด้านหนึ่งเราก็ต้องพร้อมด้วยเงื่อนไขที่ว่าบรรพชนมีคุณธรรม ตัวเรามีรากบุญอย่างลึกและพุทธสัมพันธ์ถึงกาลอันควร จึงจะกราบขอรับวิถีธรรมได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้พวกเราจะต้องตั้งปณิธานอันดีงามต่อองค์ธรรม อันสูงสุดแห่งจักรวาล ปณิธานนี้สามารถสรุปเป็นประเด็นสำคัญได้สามประการคือ หนึ่ง หลังจากได้รับวิถีธรรมแล้ว ยินดีที่จะจดจำและดำเนินปฏิบัติตามหลักสัจธรรม นั่นก็คือสิ่งที่พูด คิด และดำเนินในชีวิตประจำวัน ล้วนมีมโนธรรมสำนึกเป็นหลักได้ สอง หลังจากได้รับวิถีธรรมแล้ว ยินดีที่จะทำอย่างเต็มความสามารถ ช่วยเหลือคนรอบข้าง ที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากเรา ยินดีที่จะทำความเข้าใจในความหมายของธรรมะให้มากขึ้น และทำให้ผู้คนมากมาย ได้รับบุญวาสนาจากอนุตตรธรรมด้วย สาม หลังจากกราบขอรับวิถีธรรมแล้ว จะไม่นำเอาไตรรัตน์ที่ได้รับไปบอกกับใครโดยเด็ดขาด ไตรรัตน์นั้นจะต้องอยู่ในขั้นตอนการกราบขอรับวิถีธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ มีพระวิสุทธิอาจารย์ผู้มีอนุตตรองค์การ เป็นผู้ถ่ายทอดให้ จึงจะถูกต้องและมีประโยชน์ หากพวกเราแพร่งพรายให้กับคนอื่น ไม่เพียงแต่จะไม่ถูกต้องและไม่มีประโยชน์แล้ว พวกเรายังทำผิดกฎของฟ้าอีกด้วย ปณิธานอันดีงามนี้ สอดคล้องกับปรีชาญาณและสัญชาตญาณที่ฟ้าประทานให้ อันมีพร้อมอยู่ในตัวทุกคน ดังนั้น พวกเราทุกคนล้วนสามารถทำได้ ดำเนินปฏิบัติตามปณิธานนี้ด้วยความศรัทธาจริงใจ นั่นเป็นการให้ความชุ่มฉ่ำแก่เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา เมตตา และความวิสุทธิ์สงบที่พวกเราได้ปลูกไว้ในตอนที่กราบขอรับวิถีธรรม ให้มันสามารถแตกหน่อ ผลิดอกออกช่อ ตกผลได้จึงจะไม่เสียเปล่า ต่อวาระดีในการกราบขอรับวิถีธรรม บำเพ็ญธรรมที่พบผ่านได้ยากยิ่งนี้ อีกสาเหตุหนึ่งที่พวกเราสามารถกราบขอรับวิถีธรรมได้อย่างราบรื่นนั้นก็คือ ได้พึ่งบารมีจากบรรพชน ด้วยเหตุนี้ฟ้าเบื้องบนจึงมีพระมหากรุณาธิคุณ ขอเพียงพวกเราบำเพ็ญธรรมอย่างแน่วแน่มั่นคง บรรพชนของพวกเราก็มีโอกาสกราบขอรับวิถีธรรม พ้นการเวียนว่ายตายเกิด ได้รับการฉุดช่วย ลูกหลานของพวกเราได้พึ่งใบบุญ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการดำเนินมหากตัญญูต่อบิดามารดาและบรรพชน ขอเพียงมีพร้อมในเงื่อนไขข้างต้น ไม่ว่าจะเป็นชนชาติใด เผ่าพันธุ์ใด หรือนับถือศาสนาไหน ล้วนสามารถกราบขอรับวิถีธรรมได้ทั้งสิ้น ปรารถนาจะได้รับวิถีอนุตตรธรรม ล่วงพ้นจากทุกข์แห่งการเวียนว่าย ทุกข์ภัยในนรกภูมิ ความไม่ยั่งยืนของชาวโลก เช่น ยากจน ร่ำรวย อายุยืน อายุสั้น เป็นม่าย กำพร้า อยู่โดดเดี่ยว และทุกข์แห่งการเกิดแก่เจ็บตาย แล้วได้กลับคืนสู่แดนสวง เสวยความสุขสำราญตลอดไป จำเป็นต้อง หนึ่ง เราโชคดีที่ได้ประสบวาระงามโอกาสดีใน หกหมื่น ปีมานี้ ตัวเราเองมีจิตใจดีงาม สอง เรามีรากบุญอย่างลึก นั่นก็คือตัวเราเองในอดีตชาติ ได้สร้างกุศลคุณงามความดีไว้มาก นี่เป็นบุญปัจจัยแห่งฟ้า สาม บรรพชนของเรามีบุญกุศลสร้างคุณงามความดี นี่คือบรรพชนมีคุณธรรม สี่ ตัวเราเองได้พบเจอผู้แนะนำ ผู้รับรองฉุดช่วยเรามากราบขอรับวิถีธรรม นี่คือพุทธสัมพันธ์ถึงการอันควร ซึ่งเป็นเพราะอดีตชาติ พวกเราเคยทำบุญร่วมกันมา หรือเคยร่วมบำเพ็ญอยู่ในสำนัก หรือศาสนาเดียวกัน ในชาตินี้ได้พบวิถีอนุตตรธรรม ปกโปรด ได้กราบขอรับวิถีธรรม และบำเพ็ญธรรมร่วมกัน นี่ก็คือพุทธสัมพันธ์ถึงการอันควร